เออแม่นขอขาว
ยอดรักสลักใจ พี่มีแต่ให้
เออขอเราใช่ไหมกินได้อยู่รถมันบืน เนาะ พอดีเลย
ใส่ก่อนเลยเด้อ เรื่องใหญ่เกินไหนก่อน
พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้
มันมีกับให้ก็
เจ้าใช่ไหมไม่เคยมี ได้อะไร ให้
สวัสดีสวัสดีครับ
ให้เจ้ามากกว่านี้ ไม่ลืมแม่คุณ
เรามันพอดี
ที่นี้นั้นมีแต่ให้
เอา
ไม่แล้วเห็นสาว ที่เป็น
สวัสดีครับ
อะไรรู้ไหม ดอกเบี้ยความรักสิ้นสูญต้นทุนรักก็ไม่
เห็นนี่แล้วนี่ห่วย
ผู้ใดส่งให้ไม่มีหัวใจ อย่าบักใครนะใครที่ช้ำไม่เป็น
เอาเราเริ่มเรียนแล้ว
ให้เจ้าหมดแล้วพี่ไม่แพ้ต้องลำเค็ญ หรือเป็นกรรม ของเราคอยเฝ้าเรา
เรากินเรากัน
เราก็มีเบียร์ก็มีแต่ว่าส่วนมากมันกินเรา
โซดาเลยอยู่
บ่จะให้แค่กินเบียร์เออไปเบียร์เจ้า
เจ้าวันไหนเจ้าใจดี
เบียร์สิ
สิงฝรั่ง
โอ้
ให้ความรักที่บ้านฟรี ให้เจ้ามากอย่างนี้ ให้พี่ไม่ได้
เรา
เชียว ยินดีต้อนรับนะคะ
โอ้ไวเนาะ
คุณค่ะ
โอ้ยบ่ยอมบ่ยอมมามึงดูมิน
ชูสองนิ้วด้วย
ห่วยไปกันแล้วขึ้นรถมาหมดเลย
ชูสองนิ้ว
ชูสองนิ้วชูสองนิ้ว
ใช่
สุดยอด
ใช่
พี่มีแต่ให้
งามกว่านั่งผมท่อง
เออยังไงว่าเข้าทางตัวนี้วะ
ส่งเขานะเลย
ไปกันแล้ววะ
พี่วันนี้พี่ก็ยังให้
ส่งเขาไล่
ถามมาอยู่นี่อยากมากินน้ำ
เจ้าวันไหนเจ้าใจดี ให้ความจริงใจ ให้ความรักที่บ้านฟรี ให้เจ้ามากอย่างนี้ ให้พี่ไม่ได้ เชียว ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือและกำลังใจ ขอต้อนรับเพื่อนใหม่นะคะ โอ้ เพื่อนเก่า
โอเค
เจ้าชื่อหยังก่อน เจ้าชื่อหยังก่อน
โอ้ย ไม่กินกันเลย
รักเกิดที่บ้านเก่า
จำบ่ได้หรอ
บ่ได้ก็เฒ่าแล้ว
มากินนะ
นะ
มา มา
มิ่ง มิ่ง
เจ้าก็แหวน
มิ่ง
เอา ไปอยู่เขา
อันนี้ชื่อหยังก่อน โอ้ ทนายชัย โอ้ ขอโทษ ขอโทษ
นั่งทางนี้ก็ได้
ข้อยก็บ่คิดว่าข้อยสิเฒ่าปานนี้เนาะ
นั่งไว้นี่นะ กินได้ กินได้
เอาแถวเดียว
กินได้ กิน